อ่าวันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่อง คำสรรพนามกันบ้างนะคะคำสรรพนามก็คือคำแทนชื่อนะคะคำที่ใช้เรียกแทนชื่อนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆดูบทกลอนนะคะบทร้อยกรองอันนี้นะคะแล้วก็ให้สังเกตที่เป็นตัวอักษรที่เป็นสีนะคะอ่ะ ครูอ่านนะคะให้เด็กๆฟังเด็กๆก็อ่านในใจพร้อมกับครูนะคะ หนูฉันผมเธอเขา เราใต้เท้า ข้าพระพุทธเจ้าและอาตมา พระองค์ท่านคุณกันหรือเจ้าข้า ใช้ในการสนทนามาช้านาน คำเหล่านี้แทนคำนามยามเรียกชื่อ ภาษาสื่อบอกฐานะตามกล่าวขาน
เด็ก
ควรเลือกใช้ให้เหมาะแก่การ ทั้งบุคคลสถานที่จะดีเอ่ย อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะมีหนูฉันผม เธอเขา เราใต้เท้า
ว่า
ข้าพระพุทธเจ้าและอาตมา พระองค์ท่านคุณกัน เจ้าข้านะคะอ่ะ เด็กๆดูนะคะว่าที่เป็นตัวอักษรสีเนี่ย
เอ
มันยังแบ่งออกเป็น
เอ๊ะ
กี่สีคะเนี่ยสีเขียวสีฟ้าสีชมพูนะคะ
ทำอะไรอยู่ อย่าพูด
เราดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะอ่ะไปดูนะคะ
ตอนคุยกันใช่อย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งวางสายนะ
อ่ะถ้าเป็นสีเขียวอ่ะ ในบทกลอนเมื่อกี้มันจะแบ่งเป็นสามสีนะคะมีสีเขียวสีฟ้าสีชมพูนะคะทีนี้เรามาดูที่เป็นสีเขียวก่อนจะมีคำว่าหนูฉันผมเราข้าพระพุทธเจ้าอาตมา กันแล้วก็ข้านะคะ ตรงนี้หมายถึงคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้พูดหมายถึงตัวเราเนี่ยเป็นผู้พูดนะคะแล้วก็ใช้แทนตัวเราเช่นเวลานักเรียนพูดกับครู วันนี้หนูไม่สบายค่ะอ่าหรือวันนี้ฉันรู้สึกไม่สบายวันนี้ผมไม่สบาย วันนี้เราสองคนไปเที่ยวกันมา อ่าถ้าข้าพระพุทธเจ้านี่ก็คือเป็นคำที่ใช้แทนตัวเองเมื่อพูดกับ พระมหากษัตริย์นะคะหรือพูดกับเจ้านายนะคะถ้าอาตมาก็คือพระใช่ไหมอาตมา เป็นคำพูดแทนพระสงฆ์ใช่ไหมคะกันแทนคำพูดของผู้พูดที่เป็นเพื่อนสนิทกัน เช่น กันว่าวันนี้เรากินข้าวที่บ้านของกันดีกว่าอะไรนี้นะคะ ข้า ข้าก็คือ เป็นคำที่พูดแทนตัวเราเหมือนกัน อ่ะข้าโมโหแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าถ้าเป็นตัวสีฟ้า เธอ ใต้เท้า คุณ เจ้า อันนี้เป็นคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้ฟัง หมายถึงเราพูดกับใครนะคะ เราก็ใช้คำพูดแทน คนที่เราพูดด้วยคือคนที่เขาฟังเราพูดอยู่ เช่น เธออ่ะ เธอไปไหนมา เวลาเรามาเจอเพื่อนสมมุติเราเจอกันใช่ไหมอ้าว เธอไปไหนมาเนี่ย อ่า หรือคุณไปไหนมา คุณมาหาใครคะ เจ้าหยุดพูดไปเลยอ่าถ้าเจ้า เจ้าไปไหนมา เจ้าเป็นอะไรตาย อะไรอย่างนี้นะคะ ใต้เท้า ก็คือถ้าผู้พูดเมื่อกี้พูดแทนตัวเองว่าข้าพระพุทธเจ้า ก็จะต้องแทนคนที่เป็นผู้ฟังว่าใต้เท้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาพระองค์ท่าน อันนี้หมายถึงคำสรรพนามแทนบุคคลที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง คืออ่ะเขาเรียกว่าบุรุษที่สาม บุรุษที่หนึ่งคือคนพูด บุรุษที่สองคือคนที่เราพูดด้วยคือผู้ฟัง ถ้าบุรุษที่สามคือผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ เช่นอ่ะเราพูดกับเพื่อนเราอยู่ แล้วเราไปแทนคนที่เราเอ่ยถึง เช่น วันนี้เขาไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์ วันนี้พระองค์ทรงประชวรอยู่ในตำหนัก อ่ะท่านก็เช่น วันนี้ท่านไม่ได้เสด็จมานะคะ อันนี้คือคำสรรพนามนะคะอ่ะสรุปก็คือคำสรรพนามจะแทนผู้พูด แทนผู้ฟัง แล้วก็แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะอ่ะสรุปก็คือนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ มีหลายชนิดคำสรรพนามที่เรารู้จักและนิยมใช้กันทั่วไป เราเรียกว่าคำบุรุษสรรพนามนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะคะอ่ะคำบุรุษสรรพนามก็มีบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง แล้วก็บุรุษที่สามนะคะ แบ่งเป็นสามคนด้วยกันนะคะ บุรุษที่หนึ่งก็คือที่เป็นสีเขียวเมื่อกี้นะคะ เราใช้แทนผู้พูดหรือผู้เขียน เช่น ฉัน ผม ดิฉัน เรา ข้าพเจ้า อาตมา บุรุษที่สองก็คือใช้แทนผู้ฟังหรือผู้ที่อ่าน เช่น ท่าน เธอ ใต้เท้า คุณ นาย บุรุษที่สามหมายถึงคนที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ เช่น มัน เขา ท่าน พระองค์ อ่ะตัวอย่างการใช้บุรุษสรรพนามในการสนทนานะคะ บุรุษที่หนึ่งคือผู้พูดใช่ไหมคะ อ่ะเช่นข้าพระพุทธเจ้า กระผมดิฉัน ผมดิฉัน ฉันเรา ผู้ฟังคือบุรุษที่สองนะคะ เช่นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระคุณเจ้า คุณ ท่าน แล้วก็เธอ ผู้ที่เรากล่าวถึงคือบุรุษที่สาม ได้แก่พระองค์ ท่าน ท่าน เขา พวกเขานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง
ขวาและ
นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ ตัวอย่างประโยคที่มีการใช้บุรุษบุรุษสรรพนามกับบุคคลต่างๆพร้อมๆกันนะคะ เช่นประโยคแรก ดิฉันขอบคุณท่านมาก ที่ช่วยให้ดิฉันมีงานทำนะคะ ก็ในที่นี้ก็จะมี ตัวผู้พูดเป็นบุรุษที่หนึ่งก็คือดิฉัน ตัวคนฟังก็คือท่านเป็นบุรุษที่สองในประโยคนี้ยังไม่มีบุรุษที่สามนะคะ ต่อไปคุณเป็นคนมีน้ำใจมาก ผมขอชื่นชมด้วยความจริงใจ ในที่นี้นะคะ ผม คือบุรุษที่หนึ่งคุณคือบุรุษที่สองยังไม่มีบุรุษที่สามนะคะในทั้งสองประโยคนี้ อ่ะทีนี้ประโยคต่อไปเนี้ยจะมีบุรุษที่สามเข้ามาแล้วคือคนที่เรากล่าวถึงนะคะ อ่ะไปดูประโยคแรกกันนะคะเธอดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ไม่เคยปล่อยให้ท่านต้องลำบากนะคะ อ่ะประโยคนี้จะมีประโยคที่อ่ะบุรุษที่สองคือเธอ แล้วก็กล่าวถึงใครคะท่าน ท่านในที่นี้แทนใครเธอดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีไม่เคยปล่อยให้ท่านต้องลำบากท่านเนี่ยก็คือแทนพ่อแม่ เป็นบุรุษที่สามใช่ไหมคะ ประโยคต่อไป อาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลย อ่ะอาตมาคือตัวผู้พูดคือบุรุษที่หนึ่งซึ่งในที่นี้คือพระใช่ไหมคะพระเป็นผู้พูดขอให้โยม โยมในที่นี้เป็นบุรุษที่ สองใช่ไหมคะอย่าไปรังแกพวกมันเลยประโยค บุรุษที่สามคือพวกมันนะคะพวกมันเนี่ยแทนบุรุษที่สามประโยคต่อไปนะคะฉันกับเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เรารักกันมากอ่ะทีนี้มาดูทีละคำนะคะฉัน คือบุรุษที่หนึ่ง เขา ฉันกับเขาเขาคือคนที่เราเอ่ยถึงเป็นบุรุษที่สามนะคะเรา เราในที่นี้คือฉันกับเขานั่นเองก็ยังเป็นบุรุษที่หนึ่งอยู่คือเราเนี่ยใช้แทนคนที่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปคือสองคนขึ้นไปนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อ่าสรุปความรู้ก่อนนะคะ สรุปก็คือคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม คำสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลในการสนทนาเรียกว่า คำบุรุษสรรพนาม ซึ่งควรใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆด้วยนะคะคือคนเนี่ยมีทั้งเป็นสถานภาพเป็นพระสงฆ์ เป็นเป็น ผู้ที่มีศักดิ์นะคะเป็นเจ้านายนะคะเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องมีการใช้ให้เหมาะสม กับตัวผู้พูดด้วยนะคะ